รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
霍尔果斯เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ทางตะวันตกของประเทศจีน แต่กลับเป็นหน้าต่างสำคัญของการเปิดสู่ตะวันตกของจีน เป็นจุดเติบโตทางเศรษฐกิจคุณภาพสูงของเขตซินเจียง และเป็นเขตสาธิตการบุกเบิกพัฒนาและเปิดสู่ภายนอกของเขตพรมแดน ในรายการวันนี้หลิวหลงก็จะพาคุณผู้ชมไปด่านทางบกทางรถไฟและด่านบุคคลในเมืองฮั่วเอ๋อกัวซือจังหวัดปกครองตนเองคาซัคอีหลีซินเจียง ซึ่งเป็นเมืองสำคัญบนหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ไปดูกันว่าหน้าต่างบานนี้มีการดำเนินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ถึงแม้ว่าเมืองฮั่วเอ๋อกัวซือจะมีประชากรไม่ถึงหนึ่งแสนคน และถูกยกระดับให้เป็นเมืองยังไม่ถึงสิบปี แต่เมืองนี้ก็มีฐานะสำคัญในการไปมาหาสู่กับต่างประเทศทางภาคตะวันตกของจีน
ด่านทางบกฮั่วเอ๋อกัวซือฝั่งประเทศจีน ที่ตั้งอยู่ข้างประตูแห่งประเทศฮั่วเอ๋อกัวซือรุ่นที่หก แต่ละวันจะมีรถจำนวนมากมาเข้าคิวกันเพื่อผ่านด่าน แล้วแล่นไปยังคาซัคสถาน ทางด่านบริหารรถที่จะออกนอกพรมแดน ด้วยวิธีการแบบสารสนเทศ เจ้าหน้าที่ในด่านเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ในรถก็สามารถรับทราบข้อมูลทั้งหมดของรถได้ ในรถเหล่านี้มีทั้งรถที่จะส่งออกไปนอกประเทศ แล้วก็มีรถขนส่งระหว่างจีนและคาซัคสถาน นอกจากนี้ยังมีรถที่นักท่องเที่ยวขับเองจากจีนไปยังคาซัคสถาน ในจำนวนรถที่จะส่งออกนั้น มีทั้งรถใหม่และก็มีรถมือสอง รถโดยสาร รถขนส่ง และยังมีรถพิเศษอีกด้วย จากสถิติของศุลกากร霍尔果斯พบว่า ในช่วงสามไตรมาสแรกของปีนี้ มีรถที่ส่งออกจากด่าน霍尔果斯ทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สามร้อยแปดจุดสอง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน 霍尔果斯ได้กลายมาเป็นด่านส่งออกรถยนต์ทางบกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนไปแล้ว ในด่านทางรถไฟ霍尔果斯ขบวนอูฐเหล็กกล้ารวมตัวกันที่นี่ตลอดทั้งวัน รถไฟเหล่านี้เดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกลอย่างไม่ขาดสาย กระทั่งวันที่หนึ่งสิงหาคมของปีนี้ รถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปจีนเอเชียกลางที่ผ่านด่านทางรถไฟ霍尔果斯มีจำนวนมากกว่า สามหมื่น ขบวน จำนวนของขบวนรถที่ออกจากสถานี霍尔果斯มากเป็นอันดับหนึ่งของด่านทางรถไฟทั่วประเทศจีน
การขนส่งสินค้าระยะไกลจะอาศัยการขนส่งทางรถไฟเป็นหลัก ทางรถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปบรรทุกสินค้าจากพื้นที่ต่างๆของจีนออกจากประเทศจีนที่霍尔果斯ไปยังเมืองใหญ่ต่างๆในยุโรป พ่อค้าที่ทำการค้าขายตามเส้นทางสายไหมโบราณคงรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
นับตั้งแต่เริ่มให้บริการรถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปขบวนแรกเมื่อปี สองพันสิบหก เป็นต้นมา ด่านฮั่วเอ๋อกัวซือได้พัฒนาเป็นจุดสำคัญของรถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปที่เดินไปยังตะวันตก รถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปที่มาจากนครซีอาน ฉงชิ่ง และมณฑลเจ้อเจียงที่อยู่ห่างไกลแต่ละขบวน จะออกจากพรมแดนจีนณจุดนี้ และวิ่งผ่านแผ่นดินเอเชียยุโรป ไปจนถึงกรุงมอสโก กรุงปราก ตลอดจนนครรอตเทอร์ดัมในยุโรป กลายมาเป็นหลอดเลือดแดงใหญ่ของห่วงโซ่อุตสาหกรรมทั่วโลก ประสิทธิภาพของการขนส่งทางรถไฟมักถูกจำกัดด้วยพิธีการทางศุลกากรเมื่อต้องผ่านด่าน รวมทั้งการจัดการโลจิสติกส์ของสินค้าเป็นอย่างมาก ในด่านทางรถไฟฮั่วเอ๋อกัวซือนั้น รถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปสามารถทำพิธีทางศุลกากรทั้งหมดให้เรียบร้อยได้ภายในครึ่งชั่วโมง การจัดการโลจิสติกส์ของสินค้าก็ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงและแม่นยำด้วย ข้อมูลจากศุลกากรฮั่วเอ๋อกัวซือพบว่า ในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงตุลาคมของปีนี้ การทางรถไฟฮั่วเอ๋อกัวซือได้ดำเนินการเข้าและออกรถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปจีนเอเชียกลางถึง หกพันสี่ร้อยสามสิบสาม ขบวน เพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สำหรับบุคคลที่จะข้ามพรมแดนจะต้องไปที่สถานีขนส่งผู้โดยสารระหว่างประเทศฮั่วเอ๋อกัวซือถึงจะสามารถไปยังประเทศอื่นได้ เมื่อก่อนที่นี่เป็นสถานีสำหรับการค้าขายและการเยี่ยมเยือนญาติมิตรระหว่างประชาชนของจีนและคาซัคสถาน เนื่องจากการสร้างสรรค์หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางก้าวหน้ายิ่งขึ้น ผู้โดยสารเข้าออกพรมแดนที่ด่านฮั่วเอ๋อกัวซือโดยมีจุดประสงค์ในเชิงธุรกิจและการท่องเที่ยวก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวัน
การซื้อตั๋ว การขึ้นรถ และการเดินทาง ผู้โดยสารของจีนและของประเทศในเอเชียกลาง ตลอดจนผู้โดยสารที่มาจากหรือจะเดินทางไปยังจุดหมายที่ไกลออกไปอีก จะเริ่มการเดินทางข้ามพรมแดนที่นี่ ซึ่งเส้นทางสายไหมโบราณย่อมจะไม่สะดวกสบายเช่นนี้อย่างแน่นอน
ประเทศจีนและคาซัคสถานต่างมีนโยบายเข้าเมืองแบบงดเว้นวีซ่าให้กับพลเมืองของอีกฝ่าย ซึ่งได้ผลักดันการท่องเที่ยวข้ามพรมแดนระหว่างสองประเทศอย่างมาก นักท่องเที่ยวจีนที่มาฮั่วเอ๋อกัวซือเมื่อทราบว่าจะเสียเงินเพียง เจ็ดสิบ หยวนหรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถท่องเที่ยวต่างประเทศได้ ต่างก็พากันเข้าร่วมกรุ๊ปทัวร์กันเป็นจำนวนมาก ในด่านข้ามพรมแดนสำหรับบุคคลยังได้จัดจุดให้บริการสำหรับบริษัทท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ซึ่งได้เตรียมผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวคาซัคสถาน ตลอดจนอุซเบกิสถานสำหรับนักท่องเที่ยวจีน ใช้เวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้น พลเมืองของจีนก็สามารถทำยื่นเรื่องเพื่อโดยสารรถบัสไปยังคาซัคสถานได้เรียบร้อย คู่สามีภรรยาที่มาจากอังกฤษคู่หนึ่ง เพิ่งเสร็จจากการขี่จักรยานเดินทางภายในประเทศจีน และกำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปทางตะวันตกต่อไป พวกเขาได้ยื่นเรื่องขอผ่านแดน และโดยสารรถบัสในช่องบริการสำหรับชาวต่างชาติ ซึ่งดำเนินการอย่างรวดเร็ว เหล่านักเดินทางสามารถยื่นเรื่องผ่านแดนและโดยสารรถบัสได้อย่างสะดวกสบาย สำหรับพวกเขาแล้ว การเดินทางไปและกลับระหว่างจีนและคาซัคสถานนั้นก็ง่ายดายเหมือนกับการเดินทางในชีวิตประจำวัน รถของจีนและคาซัคสถานสลับการเดินรถทุกวัน รถขนส่งผู้โดยสารสัญจรไปมาไม่ขาดสายสถานีขนส่งผู้โดยสารยังได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารอย่างพิถีพิถัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กไว้คอยให้บริการ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย เช่น โซนอ่านหนังสือ ห้องให้นมบุตร และห้องประชุม ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นช่องทางการเดินทางสำหรับประชาชนของทั้งสองประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นสายพานที่เชื่อมโยงไมตรีจิตระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศอีกด้วยเดินทางจากตะวันตกของนครเฉิงตูไปยังทิศเหนือตามแม่น้ำหมินเจียง ก็มาถึงเมืองตูเจียงเยี่ยน แม้ว่าตูเจียงเยี่ยนจะเป็นเมืองระดับอำเภอที่มีประชากรเพียงกว่า เจ็ดแสน คนเท่านั้น แต่ก็เป็นเมืองใหญ่ในด้านการท่องเที่ยวของจีนด้วย
เมืองตูเจียงเยี่ยนเป็นเมืองเล็กๆที่มีประชากรไม่ถึงหนึ่งล้านคน แต่มีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์มาก ไม่ว่าชาวเฉิงตูหรือนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างถิ่น ต่างก็นิยมมาที่นี่กันค่ะ
แพนด้ายักษ์เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของตูเจียงเยี่ยน เพราะว่าที่นี่ถูกเรียกว่าเมืองแห่งแพนด้ายักษ์ ในเมืองตูเจียงเยี่ยนมีแพนด้ายักษ์เลี้ยงกว่า ห้าสิบ ตัว และแพนด้ายักษ์ป่ากว่า สิบ ตัว ประติมากรรมแพนด้ายักษ์ท่านอนหงายชิ้นนี้ ออกแบบโดยฟลอเรนดิน ออฟแมน นักออกแบบชาวเนเธอร์แลนด์ ยาว ยี่สิบหก เมตร กว้าง สิบเอ็ด เมตร และสูง สิบสอง เมตร ตัวยักษ์ใหญ่มาก แต่ท่าทางที่น่ารักน่าเอ็นดู ก็ทำให้ผู้คนพากันมาถ่ายรูปกับมัน สถานที่ที่โดดเด่นที่สุดของเมืองตูเจียงเยี่ยนคือ โครงการชลประทานเขื่อนแห่งหนึ่ง เมืองนี้ยังใช้ชื่อของโครงการเขื่อนชลประทานโบราณเมื่อประมาณ สองพันสามร้อย ปีก่อน มาตั้งเป็นชื่อเมืองอีกด้วย จะเห็นได้ว่าโครงการเขื่อนชลประทานแห่งนี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อเมืองนี้ รวมถึงพื้นที่โดยรอบ องค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติได้ประกาศขึ้นทะเบียนโครงการเขื่อนชลประทานตูเจียงเยี่ยน เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม และมรดกโลกทางธรรมชาติ ส่วนคณะกรรมการชลประทานและการระบายน้ำระหว่างประเทศ ยังประกาศขึ้นทะเบียนเขื่อนตูเจียงเยี่ยน เป็นโครงการมรดกโลกทางวิศวกรรมชลประทานอีกด้วย ผู้ริเริ่มก่อสร้างโครงการชลประทานตูเจียงเยี่ยนคือหลี่ปิง ผู้เชี่ยวชาญด้านชลประทานของก๊กฉินในสมัยจ้านกั๋ว ในราชวงศ์ต่อมา เจ้าหน้าที่บริหารในท้องถิ่น เช่น จูเก๋อเลี่ยง หรือขงเบ้ง เฉียงว่างไท่ และติงเป่าเจิน ต่างก็เคยซ่อมแซมเขื่อนตูเจียงเยี่ยน สร้างคุณูปการเพื่อให้โครงการชลประทานตูเจียงเยี่ยน ยังคงสามารถแสดงบทบาททางชลประทานต่อไปได้ โครงการชลประทานตูเจียงเยี่ยน จึงกลายเป็นโครงการชลประทานที่ดำรงอยู่เป็นเวลายาวนานที่สุดในปัจจุบัน ในเวลานั้น ก๊กฉินเพิ่งขยายอาณาเขตไปถึงที่ราบเฉิงตู พื้นฐานทางการเกษตรที่มีอยู่แล้ว และเงื่อนไขทางการเกษตรของที่นี่ ทำให้ก๊กฉินต้องการยกระดับการเกษตรของที่ราบเฉิงตู ด้วยการสร้างสรรค์โครงการทางชลประทานอย่างเร่งด่วน จนกระทั่งได้พัฒนาเป็นฐานเชิงยุทธศาสตร์สำหรับการรวมประเทศจีนให้เป็นเอกภาพ แต่แม่น้ำหมินเจียงที่ไหลลงมาจากภูเขาทางภาคเหนือมาอย่างที่ราบเฉิงตูก็มักทำให้เกิดอุทกภัย หลี่ปิงได้อาศัยจังหวะที่แม่น้ำหมินเจียงเพิ่งไหลออกจากขุนเขาที่คับแคบและมีผืนน้ำที่กว้างขึ้นจนทำให้น้ำไหลช้าลงมาขุดเขาเพื่อแยกแม่น้ำหมินเจียงออกจากกันให้เป็นทางน้ำสองสาย ด้านซ้ายเป็นแม่น้ำส่วนในผืนน้ำแคบ ส่วนด้านขวาเป็นแม่น้ำส่วนนอกผืนน้ำค่อนข้างกว้าง ในแม่น้ำส่วนในก็ได้สร้างเขื่อนขึ้นมากลางแม่น้ำเพื่อแยกผืนน้ำออกจากกันอีกครั้ง ทำให้แม่น้ำสายนี้ได้แสดงบทบาทในการปรับปริมาณน้ำและลดปริมาณของดินตะกอน น้ำของแม่น้ำส่วนในไหลเข้าสู่ที่ราบเฉิงตูเพื่อใช้ในด้านชลประทาน และยังสามารถปรับปริมาณของน้ำในช่วงที่น้ำขึ้นและน้ำลง จนสามารถป้องกันอุทกภัยได้สำเร็จ
โครงการชลประทานเขื่อนตูเจียงเยี่ยนเป็นโครงการชลประทานที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังคงใช้ประโยชน์มาจนถึงทุกวันนี้ ภูมิปัญญาของคนโบราณน่ายกย่องชื่นชมจริงๆค่ะ
ตูเจียงเยี่ยนไม่ได้ใช้วิธีการทางชลประทานที่สร้างเขื่อนแนวนอนเพื่อขัดขวางน้ำซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้บ่อย แต่ได้สร้างเขื่อนรูปโค้งเพรียวลมกลางน้ำที่สามารถระบายน้ำและช่วยแก้ไขปัญหาการก่อตัวของดินทรายในสายน้ำได้ แม้ในสายตาของคนปัจจุบันก็ยังเป็นการออกแบบที่เยี่ยมที่สุดเลย การใช้งานที่มีประสิทธิภาพอย่างมั่นคงของมันได้ประกันให้โครงการชลประทานแห่งนี้สามารถใช้งานได้จนถึงทุกวันนี้ ตูเจียงเยี่ยนไม่เพียงแต่มีสถานที่ดีๆที่ตกทอดจากบรรพบุรุษเท่านั้น แต่ยังมีสถานที่ที่น่าไปที่สร้างขึ้นจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่อีกด้วย ผู้ที่ชอบหิมะและเล่นสกีต้องไม่พลาดที่จะมาตูเจียงเยี่ยนเลยล่ะค่ะ เพราะว่าที่นี่มีโลกหิมะหลงช่วงตูเจียงเยี่ยน ซึ่งเป็นลานสกีในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถเพลิดเพลินกับความหนาวเย็นและหิมะที่นี่ได้ตลอดทั้งปี
เมืองตูเจียงเยี่ยนในฐานะสวนหลังบ้านของนครเฉิงตูได้สร้างลานสกีในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกสามารถมาเล่นสกีได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
มองเฉยๆคงดูไม่ออกเลยว่าลานสกีในร่มที่ใหญ่ที่สุดของโลกแห่งนี้มันกว้างใหญ่ขนาดไหน เรามาดูตัวเลขชุดหนึ่งกันค่ะ โลกหิมะหลงช่วงตูเจียงเยี่ยนมีเนื้อที่ก่อสร้าง แปดหมื่นแปดร้อย ตารางเมตร มีเส้นทางสกี เจ็ด เส้นทาง ซึ่งมีระดับที่ต่างกัน มีความยาวรวม หนึ่งพันสองร้อย เมตร มีช่วงความสูงที่ต่างกันมากสุดถึง หกสิบ เมตร และมีความลาดเอียงมากสุดถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเลยทีเดียว สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ชื่นชอบสกีในระดับที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้เล่นมือใหม่ รวมถึงผู้ชำนาญ หากคุณผู้ชมชอบเล่นสกี ก็สามารถบินไปยังเฉิงตู แล้วเดินทางต่อมายังตูเจียงเยี่ยน ได้ตลอดทั้งปี เพื่อเล่นสกีได้เต็มอิ่มกันได้เลยนะคะ สำหรับผู้คนที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ที่นี่คงเป็นจุดหมายปลายทางการเล่นสกีที่ใกล้ที่สุดแล้ว ลัดล้อตามแม่น้ำหมินเจียงขึ้นไปทางเหนือ ก็จะเข้าสู่จังหวัดปกครองตนเองชนชาติทิเบตชนชาติเชียง อาป้า ของมณฑลเสฉวน ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนของชาวชนชาติส่วนน้อย หลิวหลงขอแนะนำว่าต้องไปพักในอำเภอเม่าเซียนสักคืนหนึ่ง และควรเข้านอนเร็วและตื่นเช้าจะดีกว่า จะได้ไปเข้าร่วมพิธีเปิดเมืองของเมืองโบราณชนชาติเชียงของจีน ซึ่งเป็นหมู่บ้านชนชาติเชียงที่คลาสสิกที่สุดในอำเภอเม่าเซียนตลอดจนทั่วประเทศจีน
เมืองโบราณชนชาติเชียงเพิ่งได้จัดพิธีเปิดเมืองเสร็จแล้ว อยากเรียนรู้เรื่องราวของชนชาติเชียงมาที่นี่ก็ถูกต้องแล้วค่ะ
เมืองโบราณชนชาติเชียงของจีนหันหน้าเข้าหาภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ๋วติ่งที่อยู่ทางทิศตะวันออก เบื้องหลังเป็นฟ้าใสและเมฆขาว มองจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน จะรู้สึกสูงสง่าและเคร่งขรึม เมื่อเดินขึ้นบันไดถึงประตูเมือง มองออกไปไกลๆก็จะเห็นภูเขาหิมะอยู่ท่ามกลางเมฆขาวสะอาด พอจะจินตนาการได้ว่า ในสมัยโบราณที่หัวหน้าของชาวชนชาติเชียงปกครองพื้นที่ผืนนี้นั้น จะรู้สึกยิ่งใหญ่ขนาดไหน เดินเข้าสู่ประตูเมืองก็มาถึงหมู่บ้านของหัวหน้าชาวเชียง แน่นอนว่าในปัจจุบันไม่มีหัวหน้าชาวเชียงอีกต่อไปแล้ว ซึ่งผู้อาวุโสที่นั่งอยู่ในห้องประชุมของหมู่บ้านเหล่านี้เป็นนักแสดงซึ่งเป็นชาวบ้านในหมู่บ้าน การแสดงฉากนี้มีจุดประสงค์ให้ผู้เข้าชมได้ประสบการณ์โดยตรง ภัยแผ่นดินไหวเว่นชวนเมื่อปี สองพันแปด ทำให้สิ่งก่อสร้างเก่าๆในหมู่บ้านชนชาติเชียงของอำเภอเมาเซียนล้วนพังทลายไปหมดสิ้น รัฐบาลได้ออกเงินสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับชาวชนเผ่าเชียง และสร้างเมืองโบราณชนเผ่าเชียงโดยอ้างอิงสภาพเดิม เพื่อทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับจัดแสดงวัฒนธรรมดั้งเดิมของชนเผ่าเชียง ในเมืองโบราณชนเผ่าเชียง เหล่านักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปหัตถกรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิม รวมถึงสถาปัตยกรรมของชนเผ่าเชียง เนื่องด้วยการพัฒนาตามยุคสมัย ความเป็นแบบดั้งเดิมมากมายก็ค่อยๆจางหายไปจากวิถีชีวิตของผู้คนไปแล้ว การสืบทอดไม่เพียงแต่เป็นการทำเพื่อทักษะและศิลปะเท่านั้น แต่ยังทำเพื่อให้ความเคารพวัฒนธรรมดั้งเดิม รวมถึงชนชาตินั้นๆอีกด้วย ในรายการสัปดาห์หน้า หลิวหรงจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาสถานที่ที่น่าอัศจรรย์อื่นๆในอำเภอเมาเซียน เราจะขึ้นสู่ทางเหนือไปตามแม่น้ำหมินเจียงเรื่อยๆ เพื่อไปสัมผัสกับธรณีสันฐานบนพื้นโลกที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของจีน นั่นคือแหล่งท่องเที่ยวหวังหลงกันค่ะ